อ่ะสวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับผมอ่ะวันนี้ก็อยู่กับครูแบงค์เช่นเดิมนะครับผมเราก็จะไปเรียนเรื่องนี้กันนะครับผมเรื่องการดำเนินการของเครื่องหมายนะครับผมครั้งที่แล้วโอ้ คาบต่อคาบที่แล้วมาเราเรียนอะไรบ้างอ่ะ จำนวนนะครับผมจำนวนเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันอยู่สองแบบก็สามแบบสิตอนนี้ที่เราเจอกันก็จะมีจำนวนเต็มบวก เต็มศูนย์แล้วก็เต็มลบ นะครับผมการดำเนินการของสามจำนวนนี้ที่เราเรียนไปก็จะมีบวกลบใช่ไหมครับบวกลบแล้วก็ คูณเนาะอีกตัวนึงที่เรายังไม่เรียนเลยก็คือเรื่องของการหารนั่นเองนะครับผมอ่ะวันนี้เราก็ไปดูกัน นะครับผมอ่ะในส่วนของตัวนี้นะครับผมหารกับคูณเนี่ยใช้หลักการคิดเหมือนกันเดะเลยแต่แค่การดำเนินการของเครื่องหมายเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะครูทำไมตรงนี้ครูแบงค์เขียนคูณนะครับผมครูแบงค์จะบอกว่ามันคิดเหมือนกันแต่ถ้าเกิดใครสงสัยหรือใครแบบว่ากลัวงงอ่ะเดี๋ยวครูแบงค์ขีดค่าให้แล้วตรงนี้ครูแบงค์เขียนเป็นหาร นะครับผมอ่ะเราไปดูการหารที่เราจะเจอกันในเคสแรกก่อนเลยนะครับผมจำนวนเต็มบวกเจอกับจำนวนเต็มบวกนะครับผมอ่ะเห็นไหมบวกหารอยู่กับ จำนวนเต็มบวกนะครับผลลัพธ์เรา confirm ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าจำนวนผลลัพธ์ เครื่องหมายของผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับผมมันจะต้องเป็นบวกแน่นอนเวลาเราทำนะครับให้เราดำเนินการตามปกติเลยอย่างเช่นสิบสองตั้งหารสี่หรือใครอาจจะแบบ เอาสิบสองตั้งหารด้วยสี่แบบนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับผมเวลาคิดนะ ไม่ว่ากันนะครับผมในในส่วน ของตรงนี้เห็นไหมว่าอันนี้เป็นจำนวนเต็มบวกอันนี้ก็เป็นจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยครูแบงค์ confirm เลยว่ายังไงก็เป็นบวกแน่นอนอันนี้คือเวอร์ชันที่เราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยป สอง ป สามแล้วเนาะอ่ะต่อมาอันนี้คือจะยากขึ้นมาหน่อยนะครับผมเห็นไหมว่าจำนวนเต็ม บวกนะครับผมมันหารอยู่กับ จำนวนเต็มลบนั่นเองนะครับผมผลลัพธ์ที่ได้ออกมาไม่ต้องไม่ต้องไปดูอันนี้นะอย่าเพิ่งไปดูอันนี้นะค่าทิ้งไปก่อนนะครับให้มาดูตรงนี้ก่อนผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเราคาดการณ์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าผลลัพธ์ที่ได้ของมันมามันจะต้องเป็นจำนวนเต็มลบแน่นอนนะครับผมมันจะต้องเป็นจำนวนเต็มลบ ตัวอย่างเช่น ลบสิบสองหารลบสี่นะครับเวลาเราทำให้เราคิดเลขตามปกติให้เราลืมเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวก ที่อยู่ข้างหน้า ข้างหน้าจำนวนไปก่อนเลยนะลืมมันทิ้งไปเลยเวลาเราลบหารเลขคูณเลขเนี่ย เราคิดตามปกติไปเลยนะครับอันนี้เราก็สิบสองหารสี่ เฉยๆผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือเป็นสามใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไปดูก่อนว่าสิบสองเนี่ยเป็นจำนวนเต็มอะไรลบลบเจอบวกก็กลายเป็นลบนะครับผม ไม่เกี่ยวกันนะว่าลบจะอยู่ข้างหน้าหรือเปล่ามาดูอีกเคสหนึ่ง นะครับเคสนี้สิบสองหารกับลบสี่เห็นว่าจำนวนติดลบมันอยู่ด้านหลังเวลาเราทำเราก็ทำตามเดิมเลยนะครับก็คือเอาสิบสองตั้งหารด้วยสี่ก็จะได้สามแล้วเราก็มาดูว่าอันนี้เป็นอะไรเต็มลบอันนี้เป็นอะไรเต็มบวกบวกเจอลบผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นลบแน่นอนนะครับผมอ่ะมาถึงเคสสุดท้ายนะครับผมเคสสุดท้ายที่เราจะเจอกันนะก็คือจำนวนเต็มลบเจอกับจำนวนเต็มลบนะครับลบหาร ด้วยลบนะครับลบลบเป็นบวกจำไว้เลยหรือจำคิดง่ายๆเลยจำเวอร์ชั่นง่ายๆเลยนะครับผมก็คือเหมือนกันเป็นบวก ต่างกันเป็นลบ นะครับผมอ่ะอันนี้เห็นว่าอันนี้เป็นบวกฝั่งหนึ่งก็บวกฝั่งหนึ่งก็บวกเหมือนกันหารกันก็ เป็นลบเอ้ยเป็นบวกนะครับผมอันนี้ต่างกันข้างหนึ่งบวกข้างหนึ่งลบผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นลบแน่นอนข้างนี้เป็นลบข้างนี้เป็นลบผลลัพธ์ที่ได้ออกมา เป็นบวกแน่นอนเป็นบวกเสมอแน่นอนครับเวลาคิดเลขจำให้ดีๆคิดตามปกติแล้วค่อยไปใส่เครื่องหมายนะครับผมอ่ะเราไปดูตัวอย่างนะครับผมตัวอย่างของการหาร เอาหารอย่างเดียวนะคูณไม่ต้องนะครับผมอ่ะเดี๋ยวครูแบงค์ค่านี้ทิ้งไปก่อนอ่า อ่านะครับขีดค่าทิ้งไปก่อนนะน่าจะเอามาไม่หมด อ่ะนะครับผมให้หาผลลัพธ์เนาะอันนี้ก็จะเป็นลบสิบห้าหารห้าเวลาเราทำเราก็ไปเอาสิบห้าตั้งหารด้วยห้านะครับผมห้าเลยสิบห้าก็คือห้า สามสิบห้าใช่ไหมครับแต่ว่า อันนึงเป็นลบอันนึงเป็นบวกจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นลบ แน่นอนนะครับผมอ่ะต่อมาลบหนึ่งหารด้วย ลบห้านะครับผมจริงๆตัวนี้ครูแบงค์ตั้งโจทย์ผิดนะ จริงๆอ่ะมันจะต้องเป็นลบห้าตั้ง นะครับลบห้าตั้ง หารด้วย ลบหนึ่งเพราะไม่งั้นอ่ะคำตอบที่ได้ออกมามันจะติดจุดทศนิยมซึ่งครูแบงค์ยังไม่ได้สอนนะครับว่ามันมีวิธีการหาแบบไหน นะครับผมอ่ะคำตอบที่ได้ออกของมัน เดี๋ยวเขียนดีๆก่อนดีกว่าเดี๋ยวพวกแกจะงงกัน อ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวเขียนดีๆก่อนนะอ่ะลบปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นลบห้า หารด้วย ลบหนึ่ง นะครับใส่วงเล็บให้เขาด้วยเห็นไหมถ้าเกิดเราไม่ใส่วงเล็บเนี่ยเราจะเกิดการงงเกิดขึ้น นะครับผมอ่ะ อ่ะต่อมาลบห้าหารด้วยลบหนึ่งนะครับผมผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือเป็นห้าใช่ไหมครับหนึ่งหารอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับผมลบเจอลบกลายเป็นบวกนั่นเองนะครับบวกไม่ต้องใส่นะครับใส่เฉพาะเครื่องหมายลบไว้ข้างหน้าอย่างเดียวถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกเราจะไม่ใส่บวกไว้ข้างหน้าเนาะอ่ะต่อมา ลบสิบหารด้วยลบสองนะครับสิบตั้งหารด้วยสองเนาะสิบอะไรไอ้สองอะไรได้สิบก็คือสองห้าเป็นสิบแต่ว่า อันนึงเป็น อันนึงเป็นอะไรเอ่ยอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบเพราะฉะนั้นสิ่งอันนี้อะไรที่ครูแบงค์ยังขาดหายไป นั่นก็คือตัว ลบนั่นเอง นี่ไงมันก็จะได้ลบห้านั่นเองนะครับ อ่ะมาดูตัวต่อไปนะครับอันนี้จะค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงเวลาเราทำเราค่อยๆทำประหลอกเข้าไปในเป็นวงเล็บนะครับอ่ะเห็นไหมว่าตอนนี้ก็จะมีวงเล็บซ้อนกับวงเล็บอยู่เพราะฉะนั้นครูแบงค์ขออนุญาตทำตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าครูแบงค์ขออนุญาตทำตรงนี้ก่อนก็คือลบ สองร้อยหารด้วยสิบนะครับผมเอาสองร้อยตั้ง แบบนี้เลยนะหาร ด้วยสิบอ่ะอันนี้แสดงวิธีทำให้ดูด้วยนะครับผม อ่ะสิบอะไรได้สองมีไหม ไม่มีนะครับเราก็กระเถิบไปทำตัวถัดไปสองอะไรได้ยี่สิบมีไหมไอ้สิบอะไรได้ยี่สิบมีไหมมีก็คือสิบคูณสองก็กลายเป็น ยี่สิบนะครับลบกันเหลือ ศูนย์นะครับแล้วก็เราก็ดึงทำการดึงศูนย์ตัวข้างหลังออกมานะครับสิบอะไรได้ศูนย์ก็คือสิบศูนย์ได้ศูนย์นั่นเองนะครับสิบคูณศูนย์ได้ศูนย์ลบกันก็เหลือศูนย์ไม่มีเศษนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของวงเล็บแรกก็คือเท่าไหร่ ยี่สิบนั่นเองนะครับ อ่ะลบก่อนต่อมาเราก็ไปคิดวงเล็บด้านหลังนะครับลบสามสิบ หารด้วยลบสามเอ๊ะแต่ว่าเมื่อกี้ครูแบงค์พลาดอะไรไปหรือเปล่าเอ่ยเห็นไหมว่าอันนึงเป็นลบอันนึงเป็นบวกใช่ไหมครับเนาะผลลัพธ์ที่ได้ของเราของของเราที่จะได้นั่นก็คือลบยี่สิบแน่ๆนะครับผมอ่ะต่อมาเราไปคิดวงเล็บหลังนะครับผมแหมเมื่อกี้เกือบลืมบอกไป เกือบได้อัดคลิปใหม่แล้วไหมล่ะ นะอ่ะต่อมาเป็นคิดวงเล็บหลังนะครับผมเวลาเราคิดเราคิดเฉพาะตัวเลขเลยเครื่องหมายช่างมันเหมือนที่ครูแบงค์เมื่อกี้ครูแบงค์ก็ไม่ได้คิดเครื่องหมายนะครับผมครูแบงค์ก็เอาสามสิบตั้ง หารด้วยอะไร หารด้วยสาม นั่นเองนะครับผมสามอะไรได้สามตัวแรกสามหนึ่งเป็น สามนะครับ ลบกันเหลือศูนย์ แล้วก็ดึงศูนย์ตัวข้างหลังลงมาสามอะไรได้ศูนย์ก็คือสามศูนย์ก็ได้ศูนย์นั่นเองศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับแล้วก็ ตบลงมาลบกันมาเหมือนเดิมไม่มีเศษนะครับผม อ่าเพราะฉะนั้น วงเล็บหลังเราจะได้เป็นอะไรเราจะได้เป็นสิบแต่เผอิญ นะครับผมอันนี้ก็เป็นเครื่องหมายลบอันนี้ก็เป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมครับลบคูณลบเป็นอะไรลูกลบคูณลบเป็นเอ้ยลบไม่ใช่คูณลบลบหารลบเป็นอะไรลูกลบหารลบเป็นบวกนะครับผมอ่าอันนี้เราก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมายลบเสร็จแล้วมาโดนคั่นด้วยเครื่องหมายอะไร เครื่องหมาย บวกนั่นเองนะครับครูแบงค์ขออนุญาตลบไอ้ที่ขีดไว้ก่อน เนาะอ่ะลบลบเป็นบวกนั่นเองนี่ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นลบยี่สิบบวกสิบได้เท่าไหร่มีเงินมีหนี้อยู่ยี่สิบบาทนะครับผมเพื่อนให้เงินมาสิบบาทหนี้หายไหมไม่หายนะครับผมเพราะว่า เงินที่เพื่อนให้มายังไม่เกินหนี้นะครับแต่ว่าหนี้เราจะน้อยลงไหมหนี้เราก็จะน้อยลงนะครับผมหนี้เราก็จะเหลือแค่สิบบาทเท่านั้นเอง นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเนาะอ่ะการบ้านนะครับวีคแปดเนาะ วีคที่แปดนะครับผมในคาบแรกก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่แปดนะครับผมจำนวนหกข้อย่อยหน้าสามสิบเก้านะครับผมหากมีข้อสงสัยใดๆก็ สามารถทักหาครูแบงค์ได้เลยนะครับแล้วก็พยายามส่งงานส่งการบ้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย